ครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวการติดตั้งเกจใน Honda Jazz GK นะครับผมอ่ามาดูในห้องเครื่องกันนะครับ ในห้องเครื่องจะใส่อะแดปเตอร์น้ำอย่างดีนะครับ ใส่กระดูกงูเรียบร้อย นี่นะครับ สายลมใช้เป็นสายซิลิโคนของแซมโก้นะครับ สีฟ้าเนี่ยครับ ของแซมโก้นะครับ ไม่ใช่สายแถมนะครับ สายดีนะครับ เก็บตามแนวสายไฟเดิมนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่าดูสายหลังเกจนะครับ หลังเกจจะเป็นลิงก์เส้นเดียวถึง ZD เลยนะครับ ลิงก์เส้นเดียวสายยาว ยี่สิบห้า เซน ZD จะมี คิว อาร์ code สติกเกอร์ อี สิบสาม ครบนะครับ เหมือนของแท้นะครับ สาย ยี่สิบห้า เซนดำด้านนะครับ เรียงสีส้ม ดำขาวเหลืองเหมือนแท้นะครับปลั๊กเดียวของแท้นะครับผม เหมือนแท้มากนะครับ หลังเกจโอเค ดูในรถนะครับ ในรถจะเป็น Defi สองสี่แปด เอส ตัวใหม่นะครับ คันนี้ใส่ หก ตัวพร้อม ZD นะครับผม เป็นจอมืดนะครับ จอมืดดำสนิท ไม่ใช่จอใสนะครับ จอมืด ZD จะเป็นจอส้มแท้โรงงานไม่พ่นสีนะครับ วิธีการดูก็เปิดแฟลชนะครับ จะเป็นเส้นสีม่วงๆ นี่คือจอ แท้นะครับ ไม่ใช่จอพ่นสีนะครับ อย่างนี้ โอเค ดูตอนกวาดนะครับ กวาดพร้อมกันทุกตัวนะครับ คันนี้ใส่หกตัวพร้อม ZD ขึ้นครบนะครับผม ดูสีไฟกันก่อน ไฟคมชัดสว่างเข็มแดงชัดนะครับ ZD จอส้มแท้ ขึ้นครบนะครับ อ่า นี้รีโมทสามปุ่มเหมือนของแท้นะครับ รีโมทสามปุ่มเหมือนแท้เดะ ต่อไฟเข้ากับสวิตช์ก้านไฟหรี่นะครับ เปิดไฟจะมีไฟนะครับ เกจหกตัว ต่อเข้ากับสวิตช์ก้านไฟหรี่นะครับ เกิดเปิดไฟจะ drop แสงลง dimmer นะครับ เหมือนของแท้ทุกประการนะครับ อ่าผมจะมาสอนใช้รีโมทนิดนิดนึงนะครับผม รีโมทก็สามารถปรับสีปรับแสงความสว่างได้นะครับ นี่นะครับ ปรับแสงได้จากรีโมทเลยนะครับ โอเค แล้วก็สามารถดู peak สูงสุด peak สูงสุดนะครับ นี่คือ peak สูงสุดนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับผม นี่นะครับ peak สูงสุด โอเค peak สูงสุดเสร็จสามารถ record ได้ record คือบันทึกการทำงานของเกจนะครับ อ่าผมจะ record นะครับผม อันนี้ record อยู่นะ อัดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา play ย้อนหลังดูได้นะครับ Record เสร็จเดี๋ยว play นะครับผมผมจะ play นะ อ่านี้ play นะครับ play ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ แต่เข็มขึ้น บันทึกได้สามนาที เล่นซ้ำได้สามนาทีเหมือนของแท้นะครับ โอเค ตั้ง warning ได้ แจ๊สนะครับคันนี้เอา หกพันห้านะครับ ตัวที่ตั้งเราจะสว่างนะครับ ตัวที่เราตั้งไฟจะสว่างที่เกจนะครับ เหมือนของแท้นะครับผม ตั้งได้ทุกตัวนะครับ Jazz GK นะครับผม วัดรอบตรงเป๊ะนะครับ ไม่สั่นนะครับ อ่าดู step ดับนะครับ ดับพร้อมกันทุกตัวนะครับ ใครสนใจอยากได้แบบนี้ติดต่อได้ที่ผมนะครับ ร้าน Success Racing Shop ครับ ขอบคุณครับ